ครบรอบ 1 เดือนเต็มพอดีนะครับ จากเหตุการณ์ 28 มีนาคมกับ EarthQuake นะครับ หรือแผ่นดินไหว วันนี้ 28 เมษายน 2568 วันที่ผมทำสื่อ
EarthQuakeTMD รายการ
EarthQuakeTMD เขาบอกมีรายการใหม่หนึ่งรายการแสดงว่ามีการเตือนแผ่นดินไหวมาอีกแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าแอปเนี้ยผมใช้ตั้งแต่ช่วงต้นๆเลย 29 มีนา 30 มีนาคมนะครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาทำให้หลายคนตื่นตัว แต่ผมเองอยากจะบอกว่า ช่วงนั้นผมก็ยังอยู่ในระหว่างนั้นด้วย แต่มีงานภารกิจอื่นๆ เลยไม่ได้มาแนะนำนะครับ บริการหมอคอม 1414 Plus ได้รับความรู้จากน้องมอสปราโมทนะครับ หรือคุณมอสปราโมทแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ติดตามข่าวสารในทั้งแฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องก็แนะนำแอปพลิเคชันนี้ ผมมาสาธิตบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับสำหรับเพื่อนๆ คนตาบอด และเพื่อนๆ คนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone กันก่อนนะครับ ผมโหลดมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสอนวิธีการดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปในแอปเลย
สึนามิ
ในตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ใช้ได้ทั่วโลกเลย
Icon ปุ่ม
ผมไปอยู่ด้านบนสุดนะครับ item ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา 1 นิ้วปัดขวาสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver กันครับ
หน้าหลักหัวข้อ
หน้าหลักหัวข้อเราอยู่หน้าหลักนะครับ ปัดขวามา 1 นิ้ว
Icon ปุ่ม Information 2 ปุ่มอุปกรณ์
นี่ครับ
Icon Earthquake 2 ปุ่ม
นี่ครับไอคอน Earthquake โอ้วันนี้มี2อันเหรอ มีอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราลองปัดขวาก่อน
Icon สึนามิ2ปุ่ม
มีสึนามิด้วยอย่างเงี้ย
Icon Check 2ปุ่ม
เอาเป็นว่าเราจะมาโฟกัสหลักๆก็คือสึนามิแล้วกันเนาะแล้วก็แผ่นดินไหว Earthquake นะครับก็ขออนุญาตปัดซ้ายมา ที่
Icon Earthquake 2ปุ่ม
item หรือ
Icon Earthquake 2
ไอคอน Earthquake นะครับทำไมมี2ล่ะอ่ะไม่แน่ใจเดี๋ยว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปในนี้กันก่อน ในนี้ก็จะเป็นการที่ที่เราอยู่กับรอบๆตัวเรา1นิ้วแตะ2ครั้ง
TMD หัวข้อ
เดี๋ยวเราไปด้านบนนะครับ
หน้าหลักปุ่มย่อ TMD หัวข้อ
TMD หัวข้อครับปัดขวามา
M ปุ่มไดอะแกรม
ปัดขวามาครับ
ประเทศเมียนมา M ปุ่ม
เราก็ปัดขวามานะครับ ก็จะเป็นประเทศในแหล่งใกล้ๆเราก่อนเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็
ประเทศเมียนมา มายาเมอร์ 2025 04 28 16นาฬิกา20นาที28วินาทีลึก10กิโลเมตร 2.5
เนี่ยครับเมื่อวันที่ 25อันนั้นวันเขาเตือนมาวันนู้นนะ26 27 28 ตอนนี้ไม่เตือนมาก็ไม่มีนะครับ ลึกไป 10 กิโลเมตร 2.5 ละติจูดใช่ไหมครับความแรง 2.5 แล้วกันครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็เราก็จะรู้แบบนี้
ประเทศเมียนมา มายาเมอร์ 2025 04 28 13นาฬิกา50นาที39วินาที ลึก 10 กิโลเมตร 2.2
เนี่ยตอนนี้ อันนั้นก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆอันนี้บ่ายโมงใช่ไหมก็วันเดียวกันวันนั้น2รอบเลยแต่รอบนี้ลึก10กิโลเมตรเหมือนกันแต่ความรุนแรง 2.2 แต่เราต้องมาดูในนี้ทุกครั้งไหมนะไม่ต้องครับเดี๋ยวขออนุญาตปัดคือถ้าเราปัดขวาไปเขาก็จะย้อนวันไปเรื่อยๆนะว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรอบตัวเราที่ไหนเมื่อไหร่อ่ะเราก็ปัดซ้ายมาที
ประเทศ M T M D หน้าหลัก
่
หน้าหลัก ปุ่มย้อนกลับ
ปุ่มย้อนกลับนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งผมจำไม่ได้จริงๆนะตอนเข้ามาต้องล็อกอินหรืออะไรไหมเพราะใช้มาเดือนหนึ่งแล้ว
Item
ก็ถ้ามีให้ล็อกอินหรืออะไรก็ทำตามขั้นตอนอาจจะแล้วล็อก sign in ด้วย Google sign in ด้วย Apple อย่างเงี้ยครับก็ sign in ได้ตามปกติเหมือนแอปทั่วไปเลย อยู่ที่หน้าหลักนะครับสิ่งสำคัญสุดคือการแจ้งเตือนครับเพราะโดยปกติทุกครั้ง เราคงไม่เข้ามาที่ตัวแอปหรอกนะครับต้องมานั่งเช็คตัวแอปทุกวันนะครับไม่ต้องครับ เราให้เราปัดซ้ายอยู่ที่หน้าแอปหลักแล้วปัดซ้ายมา
Item ปุ่ม
Item
Item ปุ่ม
เนี่ยครับซ้ายมือปัดจนซ้ายสุด
Item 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 ปุ่ม
เนี่ย ก็คือ item item ผมฟังเสียงกัญญานะเขาบอกว่า item item ประมาณเนี้ย1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงนี้ครับ
Item หน้าหลักปุ่มย้อนกลับ
หน้าหลักปุ่มย้อนกลับครับเราเข้ามาในนี้เพื่อจะมาตั้งค่าการแจ้งเตือนกันนะครับ1นิ้วปัดขวามา
การแจ้งเตือน
เนี่ยครับ1นิ้วปัดขวามา
ข้อความข่าวด่วนแผ่นดินไหวและสึนามิ
เนี่ย คุณอยากเปิดอันไหน เจอสวิตช์ที่ปิดอยู่1นิ้วแตะ2ครั้งให้เปิดครับอย่างผมปัดขวามาข้อความเตือนเนี่ย
การแจ้งข้อความข่าวด่วนแผ่นดินไหวและสึนามิ
ข้อความข่าวด่วนแผ่นดินไหวและสึนามิอย่างเงี้ยปัดขวามา
ปุ่มสวิตช์เปิด
เนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ใครสวิตช์ปิดอยู่เนี่ย
ปิด
1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดนะครับคือ ผมคงไม่ไปยืนยันว่าสวิตช์ไหนควรเปิดสวิตช์ไหนควรปิดเมนูเขาเป็นเมนูภาษาไทยอยู่แล้วถ้าคุณใช้ iPhone เมนูภาษาไทย คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเลย คุณถามคนหนึ่งคนหนึ่งก็จะบอกว่าตรงนู้นเปิดดีตรงนี้ปิดดีตรงนู้นเปิดดีตรงนี้ปิดดีเอาที่คุณอ่านแล้วรู้สึกว่า คุณวิจารณญาณของคุณนะครับ คุณเลือกเลยว่าเนี่ยข่าวเกี่ยวกับสึนามิแผ่นดินไหวเอาข่าวด่วนอะคุณอยากเปิดไหมถ้าอยากเปิดสวิตช์นี้1นิ้วแตะ2ครั้งเปิดแต่ถ้าไม่ต้องการก็ปิดไว้1นิ้วปัดขวามาต่อ
แผ่นดินไหวบริเวณประเทศไทยและใกล้เคียง
เนี่ยแผ่นดินไหวบริเวณประเทศไทยและใกล้เคียง เวลามีการเกิดแผ่นดินไหวบริเวณประเทศไทยและใกล้เคียง เขาบอกชัดเจนคุณต้องการไหมปัดขวามา
ปุ่มสวิตช์เปิด
เนี่ยผมเปิดไว้เลย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ถ้ามันปิดอยู่ ผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำ1นิ้วแตะ2ครั้งให้เปิดเนี่ย
ปิด
ถ้ามันปิดอยู่1นิ้วแตะ2ครั้ง
เปิด
เปิดเลยเปิดเลยอันนี้ผมแนะนำเลยอันนี้ผมแนะนำเปิดครับเพราะเราอยู่ประเทศไทย ปัดขวามาต่อ
แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 4.5
แผ่นดินไหวรอบโลกอันนี้เริ่มไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเราแล้ว เริ่มไกลตัว คือเมื่อกี้ประเทศไทยและใกล้เคียงอาจจะเป็นพม่าลาวกัมพูชามาเลเซีย หรือจะเป็นจีน อันนี้มันน่าจะใกล้เรา แต่ถ้ารอบโลกอาจจะไปถึงอเมริกาออสเตรเลีย ทางยุโรปทางอเมริกาใต้ทาง รัสเซียหรือทางอะไรมันเริ่มไกลเรามาก คุณต้องการไหม ถ้าคุณต้องการคุณอยากรู้อยากเห็นรอบโลก รอบโลกหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ปุ่มสวิตช์เปิด
ผมอยากรู้หมด
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมอยากรู้หมด ผมก็เลยเปิดไว้ ถ้าคุณไม่ต้องการคุณให้ปิดเหมือนเดิม วิธีการเปิดปิดก็แค่1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ ต่อครับ1นิ้วปัดขวา
แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 5.5
เนี่ยครับแผ่นดินไหวรอบโลกตั้งแต่ 5.5 ปัดขวามา
ปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เปิด คือเราต้องบอกว่าแผ่นดินไหวรอบโลกอันแรกเนี่ย อันเนี้ย
แผ่นดินไหวปุ่มสวิตช์แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 4.5
อันแรกเป็นแผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 4.5 นะครับเขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าผมเปิดไว้หมดเลย 4.5 ผมก็อยากรู้ 5.5 ผมก็อยากรู้ 6.5 ผมก็อยากรู้ แต่ที่มันดาเลที่ผ่านมา นั่นคือ 7 กว่า เขาจึงถึงมีการสั่นสะเทือนมาถึงเมืองไทยเรา แต่ถ้าไม่ถึง 4.5 เนี่ย ประมาณ 4.55 เนี่ย ยังไม่ค่อยรู้สึกนะครับ ยังไม่ค่อยรู้สึก อาจจะรู้สึกทางเชียงใหม่ได้ ใครอยู่เชียงใหม่ก็เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกให้เลือกว่าแผ่นดินไหวรอบโลกเนี่ย 4.5
ปุ่มสวิตช์แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 4.5 ปุ่มสวิตช์เปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เนี่ย ผมไม่เอาละผมไม่เอาผมปิดได้ไหมผมไม่เอาผมก็ปิด1นิ้วแต่2ครั้ง
ปิด
แต่ถ้าคุณปิดอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องก็ได้ ปัดขวามา
แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 5.5 ปุ่มสวิตช์ปิดเปิด
แต่ผมเปิดไว้หมดเลย <laughs> ผมเป็นพวกอยากรู้อยากเห็นทั่วโลก ผมเปิดไว้ปัดขวามา
แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 5.5
5.5 คุณอยากรู้ตั้งแต่ 5.5 ขึ้นไปไหมคือ4.5 ไม่เอาก็ได้ เอาตั้งแต่ 5.5 คุณก็ปัดขวามา
ปุ่มสวิตช์เปิด
ถ้าเขาปิดอยู่1 นิ้วแต่2ครั้งให้เปิด
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า 5.5 มันก็ยังไม่น่าเป็นห่วงไม่น่ากลัว ก็ปัดขวามาอีกที
แผ่นดินไหวรอบโลกขนาดตั้งแต่ 6.5
แผ่นดินไหวรอบโลกเนี่ย 6.5 ผมว่า 6.5 เนี่ยเราควรรู้ไว้แล้ว อันนี้ผมแนะนำเลย ถ้า 6.5 เนี่ยคุณปัดขวามาที่
ปุ่มสวิตช์เปิด
สวิตช์เขาปิดอยู่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ให้1นิ้วแต่2ครั้งให้เปิด 6.5 เนี่ยควรรู้ควรรับรู้ไว้นะครับ ว่ามีแผ่นดินไหวทั่วโลก 6.5 เนี่ย คือ มันอาจจะมีแบบ ไปถึงอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่ใกล้ประเทศไทยไหมก็ใกล้นะ แต่บางทีเราไม่รู้มันถ้าประเทศไทยแล้วใกล้เคียงอินโดรวมไหมคืออันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่คิดค้นแอปตัวนี้ผมเลยตอบไม่ได้ คือถ้าตั้งแต่ 6.5 เนี่ยโอกาสเกิดสึนามิมันมีนะ ดังนั้น 6.5 เอาไว้รู้ไว้ดีกว่า รู้ไว้ดีกว่า ก็เปิดหนึ่งนิ้วปัดขวามาต่อ
ปุ่มสวิตช์เปิด
หมดแล้ว
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ดังนั้นแอปนี้มีเท่านี้ครับ ดังนั้นเปิดการตั้งค่าตามที่คุณต้องการ หรือไม่ก็เปิดหมดเลยเปิดหมดเลยเหรอ เปิดหมดเลยบางทีมันก็เตือนเยอะเกินไปนะรอบโลก ดังนั้นเอาที่คุณรู้สึกว่าถ้ามันเยอะไปก็มาปิดบางอย่างอย่างเช่น 4.5 5.5 ของรอบโลกให้ปิดไป โอเค ผมโฮมออกมา
6 Eleven Reader แต่สองครั้งด็อกโทสหน้าที่
เดี๋ยวนะครับแอปนี้
EarthQuakeTMD แต่สองครั้งเพื่อเปิด
Earthquake TMD มีติดเครื่องไว้ แต่ว่าในเร็วๆนี้CBS ในเมืองไทยก็จะมาแล้ว แต่ว่าผมว่ารู้ไว้รอบโลก มันมีอีกแอปหนึ่งไว้ช่วยเป็นคู่ขนานไว้ มันก็ดี ไปโหลดยังไง ไปโหลดได้ที่
App Store
App Store
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
หา App Store ให้เจอนะครับ แล้ว เข้าไปใน App Store แล้วไปที่ค้นหาแท็บค้นหา หรืออยู่ที่หน้า App Store แล้ว 1 นิ้วแตะ 3 ครั้งไม่ต้องเข้าไปครับ 1 นิ้วแตะ 3 ครั้ง ตึกตึกตึก
ไอคอนแอปปุ่ม
แล้วปัดขวามาด้วย 1 นิ้ว
วิดเจ็ตวิดเจ็ตขนาดปานกลางวิดเจ็ตขนาดใหญ่ค้นหาและค้นหาปุ่ม
1นิ้วปัดขวาขวาขวา เจอค้นหาแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป คีย์บอร์ดขึ้น มาแล้ว
App Store ช่องค้นหากำลังแก้ไขเกมแอปเรื่องราวและอื่นๆตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้ว ให้พิมพ์ตามนี้
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง EarthQuakeTMD
เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ช่องค้นหากำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ให้พิมพ์
ตัวพิมพ์ใหญ่ E
E Echo
Echo Alpha
A Alpha
R Romeo
R Romeo
T Tango
T Tango
H Hotel
H Hotel
Q Quebec
Q Quebec
U Uniform
Uniform
A Alpha
A Alpha
K Kilo
K Kilo
E Echo
E Echo
ตัวพิมพ์ใหญ่ T Tango
T T นี่ T ใหญ่ด้วยนะ T Tango
ตัวพิมพ์ใหญ่ M Mike
M มาให้ตัวใหญ่ด้วย
ตัวพิมพ์ใหญ่ D Delta
D Delta อันนี้คือผมก๊อปชื่อแอปมานะครับผมไม่ได้พิมพ์เองหรอกครับผมเพียงแค่ปัดให้ท่านฟังท่านพิมพ์ตามนี้ EarthQuakeTMD เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน description ของ YouTube ของ Facebook ไว้ให้ด้วยหลังจากนั้นกด
ป้อนตามคำบอก ลบ ค้นหา
ค้นหาปึ๊บ
EarthQuakeTMD ช่องค้นหาแต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
ค้นหาค้นหาค้นหา นี่
สีดาวกับเศษ3ส่วนการโฆษณารับการซื้อการโฆสีดาวภาพหน้าปกหมายเลข9สภาพภาพหน้าปกภาพภาพหน้าปกภาพ
เดี๋ยวหาก่อน อ้าวไหนล่ะครับยังไม่เจอ
การโฆษณาเรดาร์การโฆษณารับการซื้อการโฆษณารับการโฆษยกเลิก EarthQuake TM EarthQuake ยกเลิกการโฆรับการโฆษณา
เดี๋ยวหาก่อนนะครับเพื่อนๆ อย่าหน้าแตกสิครับ
สีดาวกับภาพหน้าปกหมายเลข9ภาพหน้าปกภาพหน้าปก EarthQuakeTMD ข่าวปุ่ม
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ภาพหน้า EarthQuakeTMD ข่าวปุ่ม
EarthQuakeTMD ข่าว
เปิดปุ่ม
คุณจะเป็นคำว่ารับนะครับกดรับให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมมีเวลาผมไปตรวจเช็คใน Android แต่ถ้าใครที่ลองค้นหาใน Android นะ EarthQuakeTMD แล้วติดตั้งก็น่าจะตั้งค่าและใช้งานแบบเดียวกันแต่ถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำสื่อนะครับเนื่องด้วย ช่วงนี้ผมอาจจะมีภารกิจไปทั้งชะอำเดี๋ยวก็ช่วง วันแรงงานจนถึงวันที่3เนี่ยเราก็เดินทางไป ผมและทีมงานมูลนิธิคนตาบอดไทยไปช่วยงานที่ โรงเรียนสันติจินตนาจังหวัดแพร่นะครับมีการเปิดอนุสาวรีย์อาจารย์มนเทียนบุญตันนะครับโอเค ก็มีติดเครื่องไว้อีกแอปก็ดีนะครับ EarthQuakeTMD วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus มาชี้เป้าให้ท่านลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม